สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆนะครับทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็พบกันกับแนวทางสี่ฮานอยนะครับผมเนาะก็จะเป็นนอยพิเศษนอยปกติ วี ไอ พี แล้วก็พัฒนานะครับ สำหรับแนวทางสี่ฮานอยเมื่อวานนะครับพี่ๆเนาะก็ เมื่อวานนี้มาแบบสายรูดเนาะครับมาสายรูด ฮานอยพิเศษนะครับให้เก้ากับหกนะครับผลที่ออกหนึ่ง หก ห้า แปด ห้านะครับพี่ๆเนาะ ของเราไม่มีห้านะครับ อืมอันนี้ก็หกแปดเนาะ ก็แปดห้านะครับแต้มเดียว เก้าไม่มานะครับใครเอาหกไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่หกห้านะครับมาเหรียญรองฮานอยปกติให้หนึ่งกับสามผลที่ออกเจ็ดห้าเจ็ดหกสามนะครับ อันนี้ก็ พลาดแต้มเดียวเหมือนกันนะครับพี่ๆ เนี่ยอันนี้สามเจ็ด นะครับอันนี้สามห้าเนาะมาหกสามนะครับ ใครรูดที่สามเข้าไปที่หกสามนะครับ ส่วนอีกหน้านะครับผม วี ไอ พี วี ไอ พี นะครับให้แปดกับสี่ผลที่ออก ศูนย์ สาม เจ็ดกับศูนย์ เจ็ดนะครับของเรา ของเราไม่มีนะครับเนาะเนี่ยพี่ๆดูดิ คือเฉียดไปเฉียดมานะครับเนี่ยเน้นแปดสามเนาะเข้ามาสามเจ็ดนะครับ นี้ก็หลุดไปนะครับ ส่วนฮานอยพัฒนานะครับให้แปดกับสี่รูดแปดผลที่ออกห้า เก้า แปดกับ เจ็ด หกนะครับเกือบแตกสามตัวนะครับพี่ๆเนี่ย ผมให้สี่ แปด เก้าเนาะเข้ามาห้า เก้า แปดนะครับใครรูดที่แปดเข้าไปที่แปด เก้า เก้า แปดเน้นๆนะครับผมเนาะ พัฒนานี่ก็สองวันติดแล้วนะครับเมื่อวานนี้ก็มาเนาะ เมื่อวานนี้น่าจะมาเก้าสามหรือเปล่านะครับเก้าสามเน้นๆนะครับถ้าจำไม่ผิด ส่วนแนวทางนะครับพี่ๆวัน วันจันทร์นะครับวันจันทร์ที่ยี่สิบห้านะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะครับ ฮานอยพิเศษนะครับพี่ๆผมให้ไปที่เลขหกกับเลขหนึ่ง สายรูดนะครับให้ไปที่เลขหนึ่ง หนึ่งสาม หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า หกสาม หกเจ็ด หกเก้านะครับสามตัว หกหนึ่งเจ็ดนะครับ ส่วนฮานอยปกติ ฮานอยปกติได้เลขเก้านะครับแล้วก็เลขห้า สายรูดนะครับให้ไปที่เลขห้า ห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าเจ็ด เก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าเจ็ดสามตัวเก้าห้า เจ็ดนะครับ นะครับผม ท่านใดชื่นชอบนะครับฮานอยพิเศษกับฮานอยปกติแคปหน้าจอไว้เลยนะครับขอให้มา เน้นๆนะครับ ส่วนอีกหน้านะครับผมก็จะเป็น วี ไอ พี กับพัฒนานะครับ วี ไอ พี กับพัฒนา วี ไอ พี นะครับผมให้ไปที่เลขสองกับเลขหก สายรูดนะครับให้ไปที่เลขสอง สองศูนย์ สองสาม สองเจ็ด หกศูนย์ หกสาม หกเจ็ดนะครับสามตัว หก สอง เจ็ด เมื่อวานนี้ก็เจ็ดเดินดีนะครับฮานอยเนาะ นะครับ สองศูนย์สองเจ็ดหกสามนะครับ ฮานอยพัฒนานะครับพัฒนาวันนี้ให้ไปที่เลขสามกับเลขเจ็ด รูดไปที่ เลขสาม สามหก สามแปด สามเก้า เจ็ดสาม เจ็ดแปด เจ็ดเก้านะครับสามตัว เจ็ด สาม แปด นะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับสำหรับแนวทางสี่ฮานอยของเราเนาะท่านใดชื่นชอบวันนี้ก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะครับเฮงๆปังๆนะครับกับแนวทางที่แอดวางให้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ